สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ ชัดเจนโรมาโน่ เฮียร์วีโก โธมัส ทูเคิ่ลคุมอังกฤษ ในข่าวนี้ครับสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA บรรลุข้อตกลงในการแต่งตั้งโธมัส ทูเคิ่ลกุนซือชาวเยอรมันนั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเมื่อวันอังคารที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา FA ต้องเดินหน้าสรรหาผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนใหม่หลังเกเรธ เซาธ์เกตก้าวลงจากตำแหน่งหลังได้รองแชมป์ยูโร 2024 โดยช่วงที่ผ่านมาให้ลีคาสลีย์ทำหน้าที่คุมทีมชั่วคราวแต่ผลงานไม่ค่อยเข้าตาทำให้องค์กรลูกหนังเมืองผู้ดีจำเป็นต้องหากุนซือที่มีศักยภาพการคุมทัพสิงโตคำรามนั่นเองครับล่าสุดโรมาโน่นะครับรายงานว่าโธมัส ทูเคิ่ลได้ตกลงเงื่อนไขต่างๆกับ FA แล้วและการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการคาดว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ทั้งนี้เทรนเนอร์ชาวดอยวัย 51 ปีว่างงานตั้งแต่อำลาบาเยิร์นมิวนิกหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านั้นเคยคุมทีมไมนซ์ 05 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ปารีสแซงต์แชร์กแมงและเชลซีที่เจ้าตัวพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2020-2021 ครับทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ